Good morning สวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้เด็กๆของเราก็กำลังออกมารับแสงแดดกัน สดชื่นกันเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นแสงแดดรำไรนะคะ สายๆก็เจออุณหภูมิ สี่สิบ ห้าสิบ ก็จะแบบ อุ้ย ไม่ใช่ ห้าสิบ เกือบเกือบสี่สิบ บางทีก็สี่สิบบ้างเนาะ กาญจนบุรี ร้อนมาก แต่น้องๆมีออกซิเจนเราไม่กลัวค่ะ น้องเขาทนต่อทุกสภาพอากาศ หนาวก็รอด ฝนก็รอด นี่กำลังสีกำลังลอกแล้วค่ะ ตัวผู้ตัวเมียเราสามารถแยกได้แล้ว ตัวออกสีอ่อนๆหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวเมียนะคะ ส่วนสีส้มๆ นี่ส้มๆแดงๆ สีเขาลอกนะคะ ก็จะเป็นตัวตัวผู้ค่ะ นี่เพิ่งให้อาหารไปนะคะ อาหารตกลงก้นบ่อ น้องๆเขาก็ตามไปกินกัน อิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวเชียว ทีนี้เราจะมาดูอีกบ่อหนึ่งนะคะ อันนี้ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เตรียมค่ะ เตรียมเอฟมาเลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ นี่ น้องๆเขาก็จะมีอีกบ่อ ส่วนอีกบ่อหนึ่งอันนี้ก็ดกอยู่เหมือนกัน เอ้ย หนาอยู่เหมือนกันนะคะ นี่มาให้อาหารเหรอ มากินอาหารกันหรือ มัมมัมแล้ว โอเค